ดีครับ
100 โล 100 โล
โทษครับขอโทษ
เดี๋ยวใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ห้องนี้ครับอ๋อห้องน้ำ
อยู่ตรงไหนได้ มา ดูเรื่อง กินข้าวยัง ยังเหรอหิวเปล่า ฮะ หิวป่ะ ไม่หิวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับรู้ หาข้อมูล
คืบหน้าไหมครับ
ดีดี
ดีขึ้นนะ
ให้การดีให้การดี ผมบอกเขาเป็นยังไงครับเขาให้ข้อมูลดี เดี๋ยวให้การดีให้การดี
ผลสอบเขาเป็นยังไงบ้างครับรองท่าน
เขาให้ข้อมูลดีอยู่ เดี๋ยวไปประชุมด้วยดิไม่ดู
ครับ ครับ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 เดี๋ยวตามครับ อย่าเก็บตาปอย
เดี๋ยวกู300นะ
เดี๋ยวรถเป็นอย่างนี้เปิดมั่งเนี่ยวันนี้เขียนเลยมา
บ่ายนี้แล้วครับ
บ่ายใจนะยังเหมือนเดิมนะ
ไม่มีให้เกียรติไม่ทำให้พิธี
ฮะ
ขอไม่มีให้เกียรติ
อ๋อนี่เรายังยืนยันเลยนะ ยืนยันว่า
เบอร์ผมไม่ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ถึงไม่ได้ตั้งใจนี่คืออะไร
ไม่ได้ตั้งใจตอนนี้ไม่ดับตัวไม่ได้เปลี่ยนตัวได้มั้ย
อ๋อยังยืนยันเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้ว่าวันนี้
ตอนนี้เล่นช่วย โอ้ใส่จุดช่วยนู
ลุงว่าใช่เดี๋ยวไม่ได้ติดอะไร
ใส่
อยากให้โกหมอบตัวมาให้แปลงหมอบตัวมาตอนนี้ ไปได้นะ บอกได้ไงมั้ง โอเค ไปนั่งรถไปตั้ง
แล้วไม่รู้มันบอกมาผมก็มารู้ มันไปไม่รู้ก็มันจะเด็กมาเรา
บายใจขึ้นไหมวันนี้
ผมไม่เกลียด
ไม่ได้เกลียดเลย
ไม่ได้เกลียดนะ โอเค โอ้ฝนตกพอดี
มายิ้มไม่ที่มาเลยมั้ง
กวางได้ถึงใครมั้งเอากวางไปเลย
กวางได้ถึงใคร
มันกวางได้ถึงใครนะ
นี่ผมมีเพื่อนแล้ว
เมื่อสักครู่ที่บอกว่าคาดว่าอาจจะหลบหนีไปต่างแดนก็ได้จุดไหนที่น่าสงสัยตรง ท่าเรือละมังที่มุ่งหน้าไปยังเกาะ ลังกาวีหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้หลายทางเพราะว่าเส้นทางตรงนั้นพอลงแล้วเนี่ยไปได้หลายทาง
มีจุดหลักสำคัญคือจุดนั้นจุดเดียวเลยไหมหรือจะไปทางเมียนมา
ไปได้หลายทาง
ท่านคะในส่วนบิ๊กกับปอยค่ะเขาบอกตรงกันไหมคะว่าจุดท้ายที่แยกจากเสี่ยแป้งคือบริเวณไหน
อันนี้เนี่ยขออยู่ในสำนวนแล้วกัน
ถือว่าสองคนนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขตามตัวเสี่ยแป้งเจอไหมคะ
ก็ถ้าออกนอกประเทศนี่ก็จะต้องใช้หมายแดง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผบ.ตร.และท่านนายกเนี่ยก็พยายามนะครับ